สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านริชี ซูนักนะครับซึ่งกลายเป็นผู้สมัครเต็งหนึ่งในชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอังกฤษคนใหม่หลังจากที่ทางด้านลิซ ทรัสนั้นลาออกนะครับ สื่อมวลชนรายงานข่าวนะครับว่าตอนนี้ริชี ซูนักได้ไปรวบรวมเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภาสามัญชนของพรรคอนุรักษ์นิยมหรือว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟได้แล้วเกือบ100 คน มีการระบุด้วยว่าริชี ซูนักซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เสียงจากสสพรรคคอนเซอร์เวทีฟแล้ว93 คนแต่แหล่งข่าวในทีมหาเสียงอ้างว่ามีสสทอรี่ถึง100 คนแล้วที่พร้อมจะสนับสนุนเขาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป อดีตนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันซึ่งคาดว่าจะลงชิงชัยตำแหน่งหัวหน้าพรรคอีกครั้งตามมาเป็นอันดับ2ด้วยเสียงสนับสนุนจากสสทั้งสิ้นนั้น44 คนและมีรายงานว่าเขากำลังเดินทางกลับมาจากพักร้อนที่ ประเทศแถบแคริบเบียนขณะที่เพนนี่มอร์ดอน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหญิงคนแรกของอังกฤษซึ่งเปิดตัวลงสนามแข่งขันเป็นคนแรกเนี่ยครับก็ได้รับเสียงสนับสนุนตอนนี้อยู่ทั้งหมดเนี่ย21 เสียงนะครับสำหรับผู้สมัครที่จะเข้าถึงรอบการลงคะแนนเลือกตั้งหัวหน้าพรรคได้นั้นจะต้องรวบรวมเสียงสนับสนุนจากสสพรรคคอนเซอร์เวทีฟให้ได้อย่างน้อย100 เสียงและเนื่องจากพรรคมีจำนวนสสทั้งสิ้นนั้น357 คนจึงเท่ากับว่าจะมีผู้เข้ารอบได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน3 คน ทั้งซูนักและก็จอห์นสันยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะลงชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหรือไม่แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้กลุ่มที่สนับสนุนพวกเขาถอดใจแต่อย่างใดข้อมูลจากสื่อมวลชนนั้นรายงานว่าริชี ซูนักได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกอาวุโสหลายคนของพรรคไม่ว่าจะเป็นซาจิด จาวิสอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทอม ทูเกตเฮสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงและแมตต์ แฮสคอกอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งแน่นอนว่าริชี ซูนักนั้นจะมีเสียงสนับสนุนที่มากพอ รับมือกับความท้าทายที่อังกฤษนั้นกำลังเผชิญอยู่เขาคือคนที่เหมาะสมจะเป็นผู้นำพรรคและนำพาประเทศให้ก้าวต่อไปข้างหน้านี่คือสิ่งที่ทางด้านซาจิด จาวิดอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นเนี่ยครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าว โทเบียส เอลวูดซึ่งอ้างตัวว่าเป็นสสพรรคคอนเซอร์เวทีฟคนที่100ที่ประกาศตัวสนับสนุนริชี ซูนักก็บอกว่าถึงเวลาสำหรับรัฐบาลสายกลางที่มั่นคงและมีความรับผิดชอบทางการเงินที่เข้ามารับบทบาทผู้นำที่น่าเชื่อถือทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ผลสำรวจของ สื่อมวลชนนั้นพบว่ามีพรรคคอนเซอร์เวทีฟประกาศสนับสนุนริชี ซูนักแล้วอย่างน้อย70คนสนับสนุนจอห์นสัน37คนและสนับสนุนมอร์ดอนอีก20คนการคว้าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีรอบที่2จะถือได้ว่าเป็นการ comeback ที่ยิ่งใหญ่สำหรับบอริส จอห์นสันซึ่งก็คงจะต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกพรรคคอนเซอร์เวทีฟจำนวนไม่น้อยแต่ก็อย่างไรก็ตามการสำรวจของยูกอฟซึ่งสอบถามความคิดเห็นจากชาวอังกฤษวัยผู้ใหญ่จำนวน 3,429 คนเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2565 กลับพบว่าชาวอังกฤษ 52% ไม่ต้องการให้บอริส จอห์นสันนั้นกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัยนะครับ นายกรัฐมนตรีอังกฤษคนใหม่จะเป็นใครนั้นคงจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนภายในสัปดาห์หน้าโดยหากมีผู้สมัครที่ได้เสียงสนับสนุนเกิน 100 เพียงคนเดียวก็จะกลายเป็นผู้ชนะทันที แต่หากว่ามีผู้เข้ารอบถึง3คนพรรคก็จะต้องทำการโหวตเพื่อตัดผู้สมัคร1คนออกไปและจะเลือกระหว่างผู้สมัครอีก2คนที่เหลือซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศผลออกมาในวันที่ 28 ตุลาคม 2565 นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่เรียกว่าน่าสนใจกับการ แย่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของอังกฤษแทนทางด้านลิทรัสที่เพิ่งลาออกไปครับ